สหรัฐได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรียาอีลาปิดแห่งอิสราเอลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ เพื่อหารือเกี่ยวกับการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านปี 2558 ซึ่งอิสราเอลแสดงท่าทีคัดค้านก่อนหน้านี้ โดยประธานาธิบดีโจไบเดนให้คำมั่นว่าสหรัฐจะไม่มีวันยอมให้อิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์อย่างเด็ดขาด ขณะที่ทางจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาว เปิดเผยว่าสหรัฐมีความหวังว่าจะสามารถรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่าน แล้วก็มีความเชื่อมั่นทุกฝ่ายกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จมากกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนหน้าครับ เนื่องจากอิหร่านยินยอมที่จะยกเลิกข้อเรียกร้องซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงดังกล่าวนั่นเอง ด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสแสดงความหวังว่าการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านภายใต้แผนปฏิบัติการเบ็ดเสร็จร่วม หรือว่า Joint Comprehensive Plan of Action หรือว่า JCPOA จะได้ข้อสรุปภายในเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ โดยอิหร่านและชาติมหาอำนาจในตะวันตกเริ่มต้นการเจรจารื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านกันอีกครั้งหนึ่ง ช่วงของต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่กรุงเวียนนาของออสเตรีย โดยมีสหภาพยุโรปหรือว่า EU เป็นผู้ประสานงานครับ ซึ่ง หากการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ดังกล่าว ประสบความสำเร็จก็จะช่วยเปิดทางให้อิหร่าน กลับมาส่งออกน้ำมันสู่ตลาดโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มารื้อฟื้นกันหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ ทางการเจรจากับทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับเขาไม่ค่อยสนับสนุนกัน ทีนี้พอมายุคของทางโจไบเดนเนี่ยก็อาจจะมีปัจจัยอื่นมาประกอบ เพราะว่าราคาพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอิหร่านมาส่งออกน้ำมันได้เนี่ยก็ดีนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะรื้อฟื้นข้อตกลงนี้กันขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ จากที่คุณหมูพูด